สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์วีไอพี นะครับ ดาวโจนส์วีไอพี ของวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะครับ ออกเวลานะครับออกเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะสองยามครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจ ขออภัยครับหาวนอน อืมหาวครั้งแรกไม่เป็นไรถ้าครบสามหาวหาวก็จบกันประมาณนี้นะครับ อ่ะเราก็มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะสีแดงสีแดงนะครับนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ อ่ามาดูกันเลยนะครับ ดาวโจนส์สามสี่ห้านะครับเน้นที่สามกับสี่นะ เจ็ดสามนะครับ แปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามนะครับ เจ็ดสี่นะครับเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่นะครับ ถ้าห้ามาล่ะครับนี่ ถ้าห้ามาก็จะเป็น เก้าสิบสิบเอ็ดนะถ้าห้ามาก็จะเป็นเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับ มาดูตัวใหญ่ๆสิอันนี้ อีกอันไหวไหมอ่าสามครั้งก็ไหวเนาะ อ่า ขอเน้นที่สามนะสามตัวนี้นะครับ สามนะ เก้าสิบสิบเอ็ดอยู่ตรงนี้นะครับเก้าสิบอยู่ตรงนี้นะครับถ้าห้ามาก็ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งเหมือนกันนะครับ สามสี่ห้าเด่นนะครับเลือกเอาตัวไหนตัวหนึ่งนะครับแต่อาจารย์เขาเลือกที่สามกับสี่นะครับตามนี้เลยนะครับ อืมมาดู ซิคราวนี้ อ่าเด่นจะอยู่ส่วนนี้นะเด่นจะอยู่ส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็เด่นเหมือนกันนะครับอันนี้อันนี้คือตัวที่รองนะครับอันนี้ตัววินนะครับวินนะ เราเน้นที่สามเราก็ดูที่สามเลือดวิ่งนะครับ เอาสามไปเป็นหลักนะครับสามเป็นหลักนะครับตามนี้เลยครับ เอา อ่าครับโอเคเรียบร้อยละ ดาวโจนส์วีไอพีออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ให้เก้าศูนย์หนึ่งเน้นที่เก้ากับหนึ่งมาหนึ่งนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งเข้าอยู่นะอ่าเข้าอยู่นะครับ อืม โอเคครับตามนี้เนาะ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสวัสดีครับ